ที่เป็นโรคไม่ติดเชื้อแต่เป็นโรคที่ยอดฮิตแล้วก็ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่นะคะ
โรคอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนั้น
Stroke ค่ะ
เฮ้ย Stroke เหรอ
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อโสภาหนำคอกนะคะ อดีตเป็นพยาบาลค่ะ
ค่ะ ชื่อเอ็มออนศรีทองชิมค่ะ อายุ ห้าสิบเก้า ปี อดีตเป็นพยาบาลค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรคนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นโรคไม่ติดเชื้อแต่เป็นโรคที่ยอดฮิตแล้วก็ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่นะคะ
โรคอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนั้น
Stroke ค่ะ
เฮ้ย Stroke เหรอ
อ่า Stroke ไหนลองให้คำจำกัดความแล้วก็เอ่อที่มาที่ไปของ Stroke
อ๋อค่ะ เนื่องจากว่าทำงานโรงพยาบาลใหญ่ โรงพยาบาลศูนย์มาหลายปี สามสิบห้า ปี ก็ค่อนข้างจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้เยอะในการทำงานนะคะ เจอ เคยทำงานอยู่ ไอ ซี ยู ที่ สิบเจ็ด ปี แล้วก็ออกไปตรวจไข้ ไปเรียนเวชปฏิบัติ คือวิชาตรวจไข้ แล้วก็สั่งยา เลยกลายเป็นคล้ายๆหมอคนหนึ่งนะคะ ก็จะเรียก อืม ทำงานตามโรงพยาบาล ก็ต้องเจอเคสแบบนี้บ่อยค่ะ เป็น เอ็น ซี ดี ตัวหนึ่ง ก็คือ Stroke ที่ก็ เอ็น ซี ดี ตัวหนึ่ง แต่เป็นโรคที่ว่าไม่ ไม่เกิดจากการติดเชื้อ แต่เกิดจากพฤติกรรม Stroke คืออะไร คำว่า Stroke ก็คือโรคที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองค่ะ มี มันมีอยู่สามกลุ่ม ก็คือพวกตีบ เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองมันตีบ สองแตก สามตัน มีอยู่สามกลุ่มเนี้ย ถ้ารู้ว่า เอ๊ะ วงการแพทย์แผนปัจจุบันนี้ก็จะลำบากมากเลยที่จะ ที่จะรักษาพวกโรค โรคหลอดเลือด อ่า โรคหลอดเลือด Stroke ส่วนมากจะรักษาที่ค่อนข้างจะเร็วที่สุดก็คือพวกหลอดเลือดที่มัน มัน มันตีบอ่ะ มันตีบยังไม่ ไม่ตันทีนะ ตีบ แล้วก็ให้ยาละลายริ่มเลือดไปเพื่อช่วยจะฟื้นคืน Stroke พอมีอาการเช่นว่ามันศูนย์สมองเนี่ยมันจะควบคุมการทำงานของร่างกายทั้งหมดไง พอมีอาการเช่นว่าปากเบี้ยวพูดไม่ชัด อ่า มือตกแรง แรงตก แรงตกเนี่ยจะเป็นอาการโซเลยว่าเป็น Stroke แน่นอนแล้วว่ามีปัญหาตรงเนี้ยต้องรีบส่งโรงพยาบาลเพื่อจะเอายาละลายริ่มเลือดมาช่วยแล้วคนไข้ก็จะฟื้นตัวได้ ถ้ามาเร็วเท่าไหร่ก็ที่โรงพยาบาลนะก็จะฟื้นตัวเร็วได้ แต่ว่า อ่า ของวงการแพทย์ของเราซึ่งเรามาเรียนแพทย์วิถีธรรมนี่โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นเลย มันง่ายมากเลย
ค่ะ ถ้าส่งไปโรงพยาบาลนี้อาการที่เกิดขึ้นน่ะช่วงระยะที่ส่งไปโรงพยาบาลแล้วเขามียารักษาเนี่ยเขามีระยะเวลาไหมคะว่าเราจะต้องส่งภายในกี่ชั่วโมงกี่วันกี่อะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ คือให้ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ตอนนี้เขาจะไม่เกินสองชั่วโมงด้วยซ้ำไป เพราะจะไม่งั้นมันจะมีการถ้าดีเลย์ถ้าช้าไปเนี่ยมันจะมีการอุดตันได้มากขึ้น มันจะจากที่มันตีบมันจะตันได้มากขึ้น พอตันนี่คือหมดหนทางที่จะที่จะตรงทะลุทะลวงได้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 ง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะแต่ถ้ามันยังตีบอยู่นะพอให้ยาเข้าไปปั๊บมันจะละลายริ่มเลือดตรงนั้นนะแล้วก็สามารถมันจะโฟลว์เลือดมันจะโฟลว์ไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ก็สามารถจะฟื้นตัวได้เร็วมากค่ะ
อื ถ้าอยู่ในเวลาจำกัดของเขาก็มีโอกาสที่ได้หายได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเวลานั้นมันล่วงเลยไปแล้วอย่างเงี้ยเราพอจะมีปัญหาพอจะแก้ปัญหาได้ไหมคะว่าเราจะทำยังไง
ค่ะ <chuckles> ถ้าล่วงเลยไปแล้วส่วนมากการแพทย์ตรงนั้นก็จะฟื้นฟูยาก แล้วก็เรื่องนี้ถ้าวงการแพทย์เนี่ยก็จะแบบว่ามันทำยากแล้วนะ มันอาจจะผ่าตัดก็ไม่ค่อยได้ทำ ส่วนมากจะให้ยาแล้วก็ประคับประคองไปรักษาอาการต้องทำกายภาพบำบัดที่แก้ที่ส่วนปลายแล้วมันจะแก้ที่ตรงจุดต้นตอยากแล้ว แต่การแพทย์วิถีธรรมเราเนี่ยไม่ว่าจะมาระยะไหนส่วนมากก็จะจะฟื้นได้หมดเลยนะ
เราก็มีนะคะ เราก็มีเอ่อจิตอาสาของเราแล้วก็เป็นเอ่อสมาชิกพรรคการเมืองพรรคเอ่อสัมมาธิปไตยของเรานะท่านหนึ่งก็เจอปัญหาแบบนี้นะคะท่านท่านไม่ได้ไปโรงพยาบาลภายในสองชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ท่านไปหลังจากนั้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เอ่อกลายเป็นว่า ไปโรงพยาบาลนี้ มันเกินความคาดหมายค่ะเพราะว่า ไปอยู่แค่ สองวันแล้วก็อาการต่างๆก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
อืมค่ะ
นะคะค่ะอันนี้คือ ท่านได้เข้ามาศึกษาทางแพทย์ วิถีธรรมทางยาเก้าเม็ดของอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยพรรคการเมืองของเราซึ่งเราก็มีนโยบายหลายๆอย่างอยู่ในพรรคการเมืองนั้นนะคะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีเคสที่เราไปเยี่ยมมาใช่ไหมอ่า คือพี่เขา ได้มาปฏิบัติธรรมในแนวพี่ก็เป็นพยาบาลด้วยนะแล้วก็มีความรู้ทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยแล้วก็มาทำมามาใช้ชีวิตที่เป็นการแพทย์อ่าของแพทย์วิถีธรรมเราท่านจะมีประสบการณ์ทั้งสองแบบแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้คนที่เป็น stroke อาจจะพอรู้อาการเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นพยาบาลใช่ไหมพอมีอาการ stroke ขึ้นมาคนที่ไม่เรียนรู้เรื่องธรรมะนะมันจะน่าตกใจมากเลยมันกลัวมันคือชีวิตที่ล้มเหลวทั้งชีวิตเลยนะมันไม่สามารถใช้อุปกรณ์เครื่องมือได้อีกแล้วไม่สามารถใช้มือใช้แขนใช้ขาได้อีกแล้วมันน่ากลัวมากซึ่งทำให้ชีวิต มันจะคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมจะหดหู่อย่างรุนแรงแล้วก็ หวั่นไหวมากๆเลยเป็นความทุกข์ที่ทุกข์แสนสาหัสเลยแต่ว่าพี่เขาเราไปเจอสภาพที่พี่เขานั่งยิ้มแฉ่ง <laughs> สุดยอดสุดยอดแล้วก็ไม่กลัวไม่กลัวเลยเลยแล้วก็เขาฟื้นตัวเร็วมากเพราะจิตเขาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาหารปรับสมดุลท่านได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้อาหารที่ว่าการแพทย์วิถีธรรมเราหรือว่าพรรคสัมมาธิปไตยที่เรานำพาเรื่องสุขภาพดีว่ามันต้องแก้ที่ตัวเองต้องเป็นหมอด้วยตัวด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะเรียนรู้เรื่องนี้เป็นอย่างนี้ต้องถอนพิษยังไงต้องทำใจยังไงต้องปรับสมดุลยังไงนี่เขาจะชัดเจนมากเรื่องนี้เลยทำให้เขาได้เร็วมากเลยค่ะ
วิธีธรรมบำบัด สร้างกำลังใจ พลังชีวิตคงฟื้นคืนใหม่ มันคงไว้สมุนไพรเป็นยา